สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับวันนี้แอตโตกลับมากันอีกแล้วเนาะก็เหมือนเดิมครับตอบคอมเมนต์จริงๆหายกันไปสัปดาห์หนึ่งนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่เราบอกไปถ้ามันมีของออกแล้วเราต้องรีวิวของใหม่เปิดของใหม่รีวิว skill หรือว่าจัดโปรไฟล์อะไรพวกนี้แล้วก็คลิปมันจะหายนะครับซึ่งแน่นอนครับแม่งหายจริงๆก็หายไปอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์นี้เรากลับมากันแล้วครับกับตอบคอมเมนต์นะครับก็เหมือนเดิม ก่อนไปกันในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มาก่อนนะครับผมโอ้โหนะครับมีคอมเมนต์คุยกันนะครับค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรนะครับจริงๆมันมีในโพสต์ที่เราเป็นการโพสต์อะไรด้วยอย่างเงี้ยขอบคุณมากครับแต่ก็นั่นแหละคือมันแสดงกันไหนก็ดังนั้นบางอันเราตอบไปแล้วมันก็จะโดนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหายไปบ้างนะครับโอเคมาดูกันเลยครับ วันนี้ที่เราอัดมันเป็นวันพุธนะครับที่26นะครับผมซึ่งก็เราจริงๆเราควรจะอัดพฤหัสนะแต่ว่าขออัดก่อนเพราะว่าคิวลงวิดีโอมันค่อนข้างแน่นนะครับอ่ะ มาเลย อันแรกครับวันละใบนะครับจากวันที่91นะครับ เป็นร่างใหม่ซะเปล่าแต่ทำไมต้องออกมาแต่ทำไมก็ไม่รู้ออกมาใช้เทคแบบต้องเผื่อของเก่าใช่คือตัวเนี้ย Enigman อ่ะมันเป็นสายที่ค่อนข้างน่าเศร้าตั้งแต่ Enigman ออก GEB อ่ะที่มันเป็นชุดDimension ล้วนอ่ะตอนที่ตัวของมันชื่ออะไรวะภาค G อ่ะออกอ่ะCosmic Hero ตอนที่ Cosmic Hero แกนกันหลอบออกชุดนั้นอ่ะมันจะมีตัวที่เล่น Enigman แต่แม่งก็ต้องเสือกเล่นกับ Enigman Storm ไง แล้วมันก็เล่นไม่ได้แม่งแบบทำไมต้องไปพึ่งของเก่าเยอะขนาดนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแล้วมันก็เล่นยากเนาะนะครับนะจากแฮมทุเกะนะครับจากใบวันที่90บอก wave แรกต่อมาครับจากตัวของแมกโนเรียนะครับ มีน้องถามมาจริงๆอ่ะเดี๋ยวอธิบายขอรวมก่อนต้องอ่านจากข้างล่างขึ้นบนคือ ต้องบอกก่อนว่า ไอคลิปแมกโนเลียมันถูกทำเสร็จไปตั้งแต่ประมาณวันเสาร์ที่เดี๋ยวเปิดปฏิทินในนี้สดๆเลยเสาร์ที่22แล้วมันถูกอัดไปแล้วนะครับซึ่งตอนแรกอ่ะเราจะลงเนี่ยถ้าวันที่คลิปนี้ออกอ่ะน้องๆน่าจะเห็นเราลงพวกซอก้าพวกอะไรพวกนี้ไปแล้วแต่จริงๆอ่ะเราจะลงซอก้าก่อนนะครับเพราะว่าแอตโตเล่นซอก้าเป็นหลักแล้วก็จะไปเป็นแมกโนเลียซอก้าสองสายไปเป็นแมกโนเลียแล้วก็จะกลับไปที่ตัวของแฟกเบิร์กซึ่ง จริงๆอ่ะตัว deck ของแอตโตอ่ะมันไม่ได้ใส่ยุงแต่แรกอยู่แล้วเว้ยและบังเอิญวันที่จะต้องลงคลิปสีเขียววันแรกพอดีเพราะเรามีสีแดง2อันใช่ไหม มันดันมี ban list พอดีเว้ย ban list ลิติกอ่ะเราเลยปรับคลิปของแมกโนเลียขึ้นมาวันนั้นเลยเพราะว่าเราเห็นโพสต์ตอนบ่ายเราตอนเย็นเราลงคลิปตอน5โมงเราปรับเวลาคลิปทั้งหมดกลายเป็นว่าเราลงแมกโนเลียก่อนแล้วน้องๆก็บอกพี่เนี่ยมันโดนแบนโดนแบนใช่ครับมันโดนแบนแต่จริงๆอ่ะน้องๆหลายๆคนอยากให้เราทำคลิปใหม่แต่เราไม่ได้ทำคลิปใหม่เพราะว่าสุดท้ายอ่ะในวิดีโอนั้นอ่ะเราพูดไปแล้วว่าจริงๆอ่ะเราใส่อะไร เราใส่อะไรอยู่ข้างใน deck ซึ่งมันทำให้ เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องทำคลิปใหม่ก็ได้เพราะปกติอะไอ deck นั้นอะมันก็ไม่ได้ใส่ในการเล่นส่วนตัวของเราเราก็ไม่ได้อาจจะเอายุงไปใส่ deck นั้นอยู่แล้วเพราะต้องบอกว่าอรรถประโยชน์ของยุงจริงๆอะถ้าสมมุติจะทำให้เทคทั้ง2เทคมันติดทั้งครบอะมันอยู่กับแฟกเบิร์กมันดีกว่าอยู่แมกโนเลียเพราะอยู่แมกโนเลียมันเหมือนใช้เทคได้ครึ่งตัวและตัวเทคอะ ถ้าเราจะทำให้ deck มัน balance แล้วแบบเอามาเล่นได้ทุก deck อะแฟกเบิร์กอะมันจะเล่นไม่ได้ถ้าขาดยุงทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า มันตัวทำ wave มันน้อยเหี้ยๆอยู่แล้วในระดับหนึ่งเนาะประมาณนี้ทีนี้ ก็เลยมีคำถามบางอันอย่างเงี้ยอันนี้ก็ตอบก่อนเนี่ยยุงห้ามใส่แล้วนะครับแบบให้ทำคลิปใหม่อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้คือมันถูกคลิปในคลิปอะเราอธิบายไปแล้วเนาะจริงๆก็อธิบายเป็นเราโพสต์ ให้น้องเขาได้ดูแล้วแหละว่าเราอธิบายไปแล้วแล้วก็มีน้องคนนึงตอนแรกเขาบอกว่ายุงนะครับซึ่งอีกสักพักน้องเขาจะมาแก้แบบว่าโอเคเนี่ยใส่ของแทนตอนโดนแบนอันนี้เขาจะเพิ่มแบบ time stamp ให้เราขอบคุณมากนะครับแล้วก็จะมีน้องคนนึงบอกว่าตัวที่ใส่แทนเนี่ยจริงๆนะโตจะใส่เป็นชุดใน BT02 ซึ่งเป็นตัวช้างแต่น้องเขาไม่มีช้างใส่อะไรดีนะครับจริงๆถ้าในวันที่ลงคลิปเนี่ยเราจะพูดถึง ban list ก่อนเราจะเว้นวันหนึ่งเพื่อพูดถึงตัว ban list ที่มันมาล่าสุดเนาะก็ ไปดูในคลิปนั้นก็ได้ครับแต่จริงๆคือตัวใส่แทนมันมีไม่ได้เยอะหรอกถ้าบอก condition ที่ดีที่สุดในการใส่แทนนะตอนนี้ที่แอตโตมองว่าโอเคมันก็คือช้างใน DBT02 นั่นแหละก็ลองไปหาดูครับจริงๆมันมีเป็นฟอยล์ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะมันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับตัวต่อมานะครับก็จะไอใบไม่ใช่คอมเมนต์ต่อมานะครับวันที่98นะครับมีเงือกบ้างไหมอันนี้บอกตรงว่า100ใบแรก100ใบในวันละใบ100วันแรก การ์ดทั้งหมดไม่ได้ถูกเซตนะครับการ์ดทั้งหมดมันเกิดจากเราหยิบขึ้นมา แล้วก็พูดเกี่ยวกับมันทุกใบคือต้องบอกว่าที่ร้าน CJR มันจะมีกระบะใบละ20 บาทอยู่ ซึ่ง เราก็ไปเราก็ถ่ายโดยที่ว่า เราก็หยิบมันขึ้นมาใบหนึ่ง แล้วก็ถ่ายวิดีโอตอนที่เราหยิบมันขึ้นมาแล้วเราก็มาอัดเสียงแยกทีหลังไอ้ทุกใบที่หยิบไอ้ทุกใบที่เป็นคลิปอะ มันเกิดจากการหยิบขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเก็บหยิบขึ้นมาถ่ายเก็บหยิบขึ้นมาถ่ายเก็บมันเป็นคอนเซปต์ของ100ใบแรกที่ว่าโอเคเราอยากลองทำดูว่าถ้าสัก100ใบเนี่ยเราจะทำได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่ามีช่วงที่หายไปเพราะว่าแอตโตงานยุ่งหรือว่าไม่ค่อยได้เข้าร้านอะไรก็ตาม อันนี้ spoil ไว้เลยว่าจริงๆอ่ะคลิปมันถูกลงไว้100คลิปแล้วพอดีเป๊ะ คลิปที่101เป็นต้นไป แต่ไม่รู้จะไปจบที่เท่าไหร่อาจจะจบที่สัก150หรือว่าสัก200ก็ตาม มันจะเป็นการ์ดหยิบครับมันจะเป็นการ์ดหยิบซึ่งเรามองไปในกระบะนั้นเหมือนเดิม แล้วเรารู้สึกเฮ้ยใบนี้แม่งน่าพูดถึงว่ะ เราจะหยิบขึ้นมาเพื่อพูดกับมันนะครับว่าไอ้ใบเนี้ยทำไมเราถึง อยาก recommend ใบนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มันเป็นการสุ่มหยิบซึ่งถ้าไม่เจอเงือกต้องขออภัยเพราะว่าอย่างต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้กระบะเนี้ยมันเป็นกระบะของขาย พอมันเป็นกระบะของขายอ่ะเงือกอ่ะมันถูกเอาออกไปเพราะว่ามีคนชอบเยอะมันมีคนซื้อเยอะตั้งแต่มันเปิดแล้วคือมันเหลืออะไรในร้านมันก็อยู่ในกระบะนั้นแหละนะครับบางอันมันก็มีบางอันก็ไม่มีไม่แปลกใจนะต่อมานะแฮมซุเกะและเพื่อนของเขานะครับก็จริงๆมันมีเป็นเซตมาเลยเนาะต่อมาครับ แต่แปลกๆตรงพอมันไป BT 13 ใบนี้เป็นไดโนเสาร์ก้อนเนื้อก็เอามาตัวถูกกินแหละนะครับตัวเลียของไกอาร์มรู้สึกร่างอีกร่างหนึ่งมันอยู่ช่องเลียได้นะครับ ถ้าปิดแรงๆนะครับจากวันที่71เป็นของ Angel Feather นะครับต่อมาครับจากคลิปของ ตัว ตัว deck profile ของเนวาน่านะครับนึกชื่อไม่ออกนะครับสำหรับผมถ้าไม่มีตัวจำลายแนะนำเป็นตัว โดดเมื่อโดนทิ้งระยะโซนะครับจะได้มีคอร์สคืนให้เกรด4อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากน้องนะครับอันนี้ต้องบอกขออภัยก่อนนะครับขออภัยล่วงหน้าคือ อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงแล้วก็อาจจะแบบลืมๆไปหน่อยก็คือจริงๆอ่ะมันหยิบหอกไม่ได้มันหยิบโล่ได้เนี่ยคือรู้แล้วนะครับนะแต่ว่าโอเคมันทำไปแล้วแหละนะก็อะไรไม่ได้นะครับคิดว่าอะไรนี่บอกว่าคิดว่าตอนนี้ได้2มังกรสีฟ้าตอนไหนครับอยากได้มากๆเลย อันนี้ บอกเลยไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาจะไปกระจายของออกตอนไหนต้องรอดูนะครับต้องรอดูนะ อันนี้มีคนมาคอมเมนต์จากคลิป Warhammer นะครับครั้งที่3นะครับหาสเกล ใส่บ้างสักกองไว้ทำภารกิจก็ดีนะครับครับอันนี้เดี๋ยวเรามันค่อยๆปรับไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้คือต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันน่ะ ที่เอาไปเล่นตอนนี้ณปัจจุบันมันยังเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วมันค่อนข้างใช้เป็นเฮารูอยู่เราค่อยๆ เอาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่เล่นในวงเดียวกันตอนนี้น่าจะมีสักประมาณ4คนที่เล่นด้วยกันประจำอ่ะ ชินกับการเล่น Warhammer แบบที่เขาต้องพูดยังไงดีชินกับการเล่น Warhammer ในแบบที่เข้าใจกฎกติกาพื้นฐานในการยิงการสู้การเดินให้ครบก่อน คือต้องบอกว่า Warhammer มันค่อนข้างละเอียดครับถ้าสมมติใครในคลิปนี้ไม่เคยเล่นและขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์เรื่อง Warhammer เพราะต้องบอกว่าเราก็ใหม่มากแล้วเราก็ อาจจะเข้าใจไม่หมดอาจจะจำได้ไม่หมดเพราะมันละเอียดยิบย่อยมากๆต้องใช้เวลาศึกษาแค่วิธีการเล่นน่ะเป็นเดือนแล้วก็ต้องกว่าจะจำได้คือเราตอนนี้ส่วนตัวแอตโตพยายามกระจายให้ทุกคนน่ะ มันได้พื้นฐานกันหมดก่อนพอมันได้พื้นฐานหมดอ่ะเราค่อยข้าม ไปเล่น mission ตอนนี้จริงๆอ่ะในวันที่อัดคลิปเนี่ยเราเริ่มใช้แบบ มี primary mission มี army rule อะไรประมาณนี้แล้วนะครับจริงๆต้องแบบถ้ามันในเนี่ยคือต้องบอกว่าพอเรา on เกมมากกว่านี้เราก็จะเริ่มเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่อะไรมากกว่านี้แต่ณปัจจุบันน่ะมันปัญหาตรงที่ว่าทุกคนน่ะยังทอยยังแบบทอยเท่าไหร่นะทอยเท่าไหร่นะอะไรประมาณนี้กันอยู่เลยซึ่งเราอยากให้เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆในกลุ่มเราอ่ะทุกคนน่ะ มันได้ไปแล้วมันไปพร้อมกัน มันจะสนุกในแบบของมันได้ แล้วทุกคนมันจะเก่งไปพร้อมกันอะไรประมาณนี้นะครับ คือขอบคุณทุกคนที่ไอ้นี่เข้ามาเนาะแล้วก็จริงๆอ่ะที่เรื่องวิธีการที่แบบให้แบบเป็น house rule เล่นผิดๆถูกๆไปก่อนแล้วค่อยไปทยอยปรับอ่ะขอขอบคุณพี่ตุ้ยนะครับพี่ตุ้ยร้านโอลิมเปียพี่ตุ้ยเป็นคนสอนเรื่องนี้มาว่าแบบไม่ต้องไปซีเรียสกับมันถ้ามันผิดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าค่อยๆค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวมันก็จะเข้าใจถูกมันไปเรื่อยๆเองเพราะว่ามันยากวิธีการจำทุกอย่างอ่ะมันยาก มันแบบต้องจับจริงๆต้องเล่นจริงๆแหละมันถึงจะจำได้บ่อยนะครับนี่ขอบคุณพี่ตุ้ยด้วยที่แกสอนมานะครับต่อมาจาก หนึ่ง deck ใส่ได้กี่ใบนี่คลิปเก่ามากเป็น short เก่ามากนะครับพี่สอนใส่พวกอาวุธหน่อยครับพอดีไม่เข้าใจเลยนะครับจริงๆอาจจะมี short แยกออกมาเดี๋ยวขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ต่อมาครับผม ผมชอบ Floral Megas มากครับเล่นกับตอนทอมบูธ 8,000 นะครับจากคลิป FC02 เปลี่ยน meta R เปลี่ยน meta นะครับอันนี้ก็นั่นเลยตามนั้นเลยนะครับนะมีคนส่งหัวใจมาด้วยขอบคุณครับ นะจากคลิปบาทิออนนะครับเล่นแบบวางสติไว้บ้านนะครับลูกตุ้มใช้ตั้งแต่ turn แรกไปเลยใจเย็นๆใจเย็นวัยรุ่น นะครับแล้วก็มาจาก PG นะครับวันที่68เป็น PG Mega ของดีประจำ Mega โคโยตี้โคโลนี่เว้ยไม่ใช่โคโยตี้จะไปเต้นทำไมเรานะครับจากวันที่85เป็นที่เรายอดนะครับเรียงใหม่แล้วเหรออันนี้เขาแซวนะครับข้างล่างคือจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่คนเรียงครับคือลูกค้าเขาก็มาเรียงให้เขามาคุยเรื่อยๆแหละนะครับต่อมาจากคลิป State of Decay นะครับอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆเรื่อง State of Decay คือหลายๆคนน่ะ จริงๆอ่ะทำคลิปนี้มาไม่ได้สนใจอะไรเลยบอกตรงว่าอยากเล่นเกมและปกติเป็นคนเล่นเกมไม่ค่อยพูดและเวลามันตึงกูจะเงียบถ้าใครไปดูอันนี้จะรู้แล้วเราอยากลงคลิปเกมอ่ะซึ่งวิธีการเล่นเกมของเราอ่ะเราไม่อยากตัดให้มันเป็นไฮไลท์เว้ย State of Decay เป็นเกมซอมบี้ที่มันดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆโดยที่เราอ่ะเป็นคนกำหนดเนื้อเรื่องในที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่เราไปเจอในเกมตอนนั้นคือเนื้อเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นของเราอ่ะแล้วก็จริงๆมันจะมีตัวของเขาเรียกอะไรนะตัวของ trophy ที่บอกว่า100 day ต้องเล่นในระดับนี้ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราเล่นไปประมาณ4วันนะครับมันคลิปมันประมาณ4ชั่วโมง ไม่คิดว่ามีคนดูด้วยเพราะลงไปครั้งวันลงไปวันหนึ่งอ่ะผ่านไปวันหนึ่งไม่มีวิวประมาณไม่ถึง10วิวแต่ตอนนี้อยู่ดีก็พุ่งขึ้นมาขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะพยายามทำเรื่อยๆเพื่อตอนนี้จริงๆต้องบอกว่าอันนี้มันคือช่วงที่ว่างเล่นเกมก่อนหน้านี้มันโดนคลิปแทรกมันก็เลยลงไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวจะเล่นแล้วก็อัดไว้เรื่อยๆแล้วกันถ้ามีโอกาสจะลงเพราะตอนนี้ต้องบอกว่ามอนฮันมันก็เข้ามาแทรกอยู่นะครับยังไงก็ขอบคุณครับที่ดูนะครับนะแล้วก็มีน้องบอกว่าหาอะไรดูได้แล้วนะครับขอบคุณมากครับคือ มันคงทุกวันจันทร์อ่ะมันจะคงเกี่ยวกับเกมอย่างเงี้ยเป็นการเล่นเกมให้ดูไปเรื่อยก็ฝากด้วยนะครับเล่นไปเรื่อยคือเล่นไปเรื่อยๆจริงๆกูไม่ได้สนใจว่ากูจะต้องอะไรมากแต่ถ้าเป็นคอนเทนต์แบบว่า มันจะมีคอนเทนต์หนึ่งที่เป็นเรื่องของการเล่นเกมเหมือนกันแต่มันจะชื่อคนละคอนเทนต์กันไออีกคอนเทนต์นั้นอ่ะมันจะเป็นคอนเทนต์ที่พักเล่นเกมแป๊บหนึ่งอะไรเนี่ยมันจะชื่อประมาณนั้นจำไม่ได้อันนั้นอ่ะคือเราเจาะลึกหรือเรารายละเอียดเป็นแบบนี่นะเกมนี้มันเล่นอย่างนี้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 หรือตัวเนี้ยอะไรอัพไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะจะเป็นเจาะลึกแต่อันเนี้ย กูเล่นไปเรื่อยกูไม่สนใจกูเล่นไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยต่อมานะครับจากวันที่84นะครับ unit ที่ควรมีร่างใหม่อันดับที่100คือแม่งร่างแม่งก็ไม่ได้เก่งนะครับวันที่84เช่นกันใบนี้ผมได้จากแผ่นซีดีใช่มันได้มาจากหลายที่ใบนี้นะครับแรกๆมันคือมันได้จากหลายที่ต่อมาครับจากคลิป FC02 เปลี่ยน meta อยากให้ทำ G Unit ที่เก่งโกงๆครับโอ้แม่งพูดยากเพราะว่า G Unit แม่งอันนี้พูดตรงๆเลยว่า G Unit แม่งแบบเบี่ยงมากนะครับอ่ะอันนี้มาจากMiracle Shot นะครับงานซีคอนบางแคแถวบ้านผมเลยครับตอนนั้นผมก็แข่งทันมา2วันเลยเอ๊ะแมตช์คุ้นๆของแอตโตเหมือนโต๊ะข้างๆผมแข่งแล้วเป็นเรื่องเมาส์มอยในตำนาน ชนะหมดแต่ดันซวยเจอคนรู้จักที่เล่นโนวากับพ่อบ้านแมวในรอบ top 8แถมนั่งรถ ติดมาด้วยกันอีกอ๋อนะครับนั่นไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นจำไม่ได้ว่าไปถึงเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าจำได้ว่างานนั้นนะแอด PVAP ไปลึกสุดก็คือไอคนที่เล่นพ่อบ้านแมวไปลึกสุด แอตโตน่าจะตกตอน16มั้งแต่ตกตอน16ไปเจอสไปบาเทอร์ยื้อจน deck out แต่หลังจากนั้นอ่ะอันเนี้ย จำไม่ได้ละจำน่าจะแอด PPAP ไป มันน่าจะเกิน top 8อ่ะไม่มันน่าจะอยู่ประมาณ top 8ขึ้นไปอ่ะจำได้ประมาณนั้นนะและตอนที่ไปเห็นพ่อบ้านแมว4ตัวอันนั้นน่ะน่าจะเป็น top แข่ง top แล้วนะครับ อ่ะนะครับใส่รวมแคนผมทันนะข่าวธงอ่ะจน เดือน จนอะไรนะเดือน เตือนคนรอบข้างอย่าเชื่อ นะครับ ผมไม่ได้เล่นในช่วงที่เขา เล่นตามงานแข่งไม่ได้ไปอ๋อนะครับนะไม่เป็นไรครับนะยังไงเข้าใจครับบางคนก็ยังเด็กอยู่ตอนนั้นเนาะอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับรวม break ride ครับทุกใบนี้น่าสนใจครับยังไงเดี๋ยวติดตามครับน่าจะมีอยู่นะครับ นะต่อมาครับผม ตัวเบลนะครับนี่ผมเคยใช้อยู่ช่วงนั้นแก๊งผมทำกะ หาการ์ดจากงานแข่งที่เป็น ของก๊อปถูกๆตามตลาดมาใส่ deck เพราะไม่มีโอกาสไปแข่งตามงานมันโอเคนะตีได้5 wave ปัญหาคือต้อง counter blast การ์ดติดชื่อเบลนี่แหละ และ skill ตัวของ break ride ดันเก่งทำให้ใน turn ที่มัน break ride มันลงมาก็ไม่ได้ใช้หรอกโอกาสได้ใช้ใช่ตัวนั้นโอกาสได้ใช้มันมีน้อยมากครับ 20อันนี้ที่พี่พูดโดนใจมากช่วงนั้นคอฟอส ไม่สนุกเลย <laughs> เจอแต่ล็อก นะครับ แต่เรื่องตลกคือในเมะภาคอันนี้ใบที่83แต่เรื่องตลกคือในเมะภาค GZ ตอนท้ายๆที่กีเซ่มาบุกแล้วพวก fighter ต้องสู้ ไอ ชิโนโอเมะมันใช้เฟนริวร่างนี้เป็นฐานเจริญพรละมือเอ้ย รู้ว่าทำไมมันไม่ชนะเพราะมันใช้ร่างนี้เป็นฐาน กลับมาจาก SC2 ครับของแกนบูเป็นแอคใช่แกนบูทำเวฟไม่ได้ชอบจำสลับกับ เนโกโบนะครับอยากให้จัด tier list ตั้งแต่สมัย BT 1ไล่มาครับเพราะจำได้ว่ามันเป็นข้าม meta ข้ามยุคอะไรอย่างนี้อันนี้บอกตรงทำไม่ได้ครับ คือ มันไม่มีใครจำได้ขนาดนั้น พูดตรงๆนะครับ อยากไปอยู่รูป Limit Break แบบไม่มีลิงก์แม่งน่าจะดีนะเอาจริงๆนะครับจาก FC 2เหมือนเดิมคิดถึงนะของไทยออกมาหลังๆแบบไม่ ออกมาหลังกล่องแบบไม่รู้ตัวเลยตอนนั้นให้ชุดหนึ่ง4ใบข้างในแถมฟอยล์ด้วยน่าจะประมาณ EB 7มั้งที่มีและมี TD 12น่าคิดถึงนะบวก G FC 01ที่ แถมมาตามชุดน่าจะซื้ออะไรอีกสักอย่างค่ะนะครับแวนสารถันนะครับเมื่อเทียบสมัย G หลังๆเนี่ยที่สุ่ม ที่ดันมาสุ่มตัวหน้าชุดชัดๆโอโบโลเอยแร็กไซเอยเฮอริเทจเอยแถมคุณภาพการผลิต แถมคุณภาพการผลิตการ์ดบอกตรงๆบัตรซบ กล่องพลาสติกพับบุบแบบ ปัจจุบันพับมุมแบบปัจจุบันหลังๆดีขึ้นมานิดแต่แบบแรกดีสุดกล่องกระดาษที่เป็นกล่องทรงสูงแต่ ว่าพวก GZ ที่ยังพอเข้าใจได้ระดับหนึ่งที่ออกมาสุ่มและยังมี และยิ่งพอมองก็ยิ่งเศร้าเมื่อเทียบกับการ แค่เมื่อเทียบกับแต่ก่อนออกเป็นอย่างนั้นไม่ทันได้แกะเลยขอบอกเลยยับยับฟอยขอบถลอกเอยดีนะปั๊มทองไม่ปั๊มทองเข้าใจแหละ แต่ละยุคมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปรสไดไคเซอร์คือตอนนั้นมาพร้อม BT 13เลยให้ตายเถอะเป็น meta มันควรจะมาแหละไม่งั้นเคออสจะมาแทนจาก Day 83ครับเป็นใบที่น้อยคนจะใส่ครับอีกสายหนึ่งไม่ค่อยได้ใช้มันมีใบอื่นที่มีประโยชน์กว่าก็จริงแหละอามารูด้าเขาไม่ได้ใช้มันใส่รวมแคนเว็บไซต์อะไรครับอยากเข้าไปดูจริงๆพิมพ์ว่าแวนการ์ดนะครับมันขึ้นเป็นตัว V พื้นหลังมันเป็นสีม่วงแล้วเป็นตัว V สีแดงอ่ะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ใบชิวหนาเวลาบอร์ดโล่งๆแถมจั่วได้มือคือ1ใบนะครับจากคลิปดีลิเตอร์ รอมันกลับมาเพราะตัวสไตล์ใหม่ของลิงก์แล้วกันครับ delete เข้าแล้วลุกแวนได้ 4-6 รอบนะครับ อยากเห็นคอนเทนต์จัดอันดับการ์ดพระเอกแต่ละภาคโอ้ยากนะครับ Trigger โยนข้าม clan ได้นะครับ trigger โยนข้าม clan ได้ก็คือน่าจะเข้าใจกันผิดนิดนึงนะครับก็คือมันโยนข้าม clan ได้แต่ต้องมีตัวใน clan นั้นอยู่นะครับอันนี้ก็อธิบายรวมๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมาวันที่ 81จำได้ว่าตัวนี้ครั้งแรกออกมาแถมกับกล่องเลโก้ใช่ใช่นะครับตัวนี้แถมกล่องเลโก้ตอนนั้นจัด deck 49 บาทคงขัดขากันเองเลยนะครับชอบ art มากนะมันมีวิธี นำฐานติด Blaster คือใช้ Legion อันนี้คืออย่างที่บอกเคยบอกไปในคลิปหนึ่งมั้งเราอัดไปล่าสุดคือมันลำบากในการจะใช้ Legion ก็ถือว่าลำบากอยู่แล้วนะครับ ของดีครับหงาย dam นะครับจาก Day 79นะครับ PG Shadow แบบ RPG แบบต่างๆที่เคยออกนะครับ PG Gear กับ Shadow คือเกียนสุดใช่นะครับแล้วก็มี PG เอาไมกับ PG Butter นี่ต่างกันราวฟ้ากับดินได้นิดนึงนะครับจะคลิป Deleter ครับ ท้ายภาค G คือ deck ที่ดวงดีโซโล่ได้หมดเลยครับบล็อก14ก็เอาไม่อยู่ถ้าโม นะครับคือนั่นแหละไอชุดนี้แม่งกวนส้นตีนโอเคต่อมาครับ จากคลิปเนี่ย Warhammer นะครับ แนะนำให้เล่นเป็น Bolter ติดระเบิดกับ Heavy Bolter Rifle นะครับอันนี้มีคันแนะนำมานะครับซึ่งนี่เขาจะบอกลากยาวเป็นแถบเลยนะครับก็นั่นแหละนะครับลองเข้ามาอ่านกันได้อันต่อมาใส่รวม clan ครับสมัยนั้นผมยังปออะไรไม่แน่ใจ สมัยที่เล่นครั้งแรกผมก็ผสมไป ทั่วเลยไม่สนว่าพลังใส่ดุงสูงไว้สมัยนู้นเข้าใจได้ตอนเด็กอ่ะมันเด็กก็เข้าใจได้นะครับ Deleter มันเก่งเพราะเปิดตัวตอนที่ meta เป็น Legion ด้วยแหละครับทั้ง Blaster Joker Deleter ใช่อันนี้เราเคยทำยุคมืดของมันไปแล้วด้วยลองไปดูกันได้นะครับแล้วก็ Deleter วันจันทร์สนใจเล่นสักเกมไหมครับช่วงบ่ายๆนี่ขอบคุณมากครับเขาชวนตลอดเลยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเล่นครับมีโอกาสเล่นแน่นอนนะครับเดี๋ยวไว้ นัดอะไรนะผมว่างแล้วนัดอะไรกันได้เดี๋ยวว่ากัน ต่อมาครับคลิปเรื่องเล่าทำไมเดี๋ยวนี้สั้นจังครับอยากให้ยาว2 ชั่วโมงใจเย็นครับใจเย็นคือบางเรื่องมันก็สั้นจริงๆอะมันไม่ได้มีอะไรให้เล่ายาวขนาดนั้นไม่รู้จะเอาไปเล่าอะไรนะครับตอนยุค Stride แรก Deleter มันคือ combo ยากนะที่กินคอเยอะมากๆอย่างไอเอโอสที่มีในชุด GPT 03 ใช่คือ Deleter พอหลังจากชุดแรกไปอ่ะ combo แม่งติดยากยิ่งไอตัวชุดบาย13โอ้โหแม่งติดยากที่หายนะครับ ยุคนี้ผมว่าสนุกสุดและจัด deck หาของ combo โคตรมันเอาจริงๆก็ ค่อนข้างมันในชุดแรกๆนะครับแล้วก็ Deleter นะครับ เสียดายสายนี้มันเท่ทรงพลังแต่มันเก่งแค่เป็น แป๊บเดียวพอเข้าภาค Stride หายทันทีใช่ คือมันอายุมันสั้นสั้นจริงๆนะครับ รอฟังสาย ซากดาวเคราะห์ครับบรันนะครับอันนี้เดี๋ยวก็ อันนี้จะบอกตรงว่าบันไม่เคยเล่นนะครับแต่ก็มีเรื่องให้เล่าไหมเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับขอชุดหลงยุคหน่อยครับแบบออกมาดีแต่สถานการณ์ไม่อำนวยอะไรอย่างนี้นะครับก็มันน่าจะมีอยู่นะถ้า delete ห้าม stride น่าจะเก่งนะครับอันนี้ ก็เกินครับแค่เขาให้ฐานไม่ได้มี ไม่ได้ก็โอเคแล้วครับแต่จ่ายค่าคอนเข้าใจได้เข้าใจได้ช่วงใช้ G มีตัวห้าม stride ใช่มันมีจำได้ว่ามันมีอยู่นะครับแต่ก็มันก็นั่นแหละเทคมันก็เกินไปนิดนึง ต่อมาครับจากคลิปใส่รวม clan เพื่อนผมเล่นมานานยังลืมเลยครับผมเลยต้องอธิบายว่าใส่ clan โอเคนะครับ อยากฟังคลิปรอยอนสายที่พี่ชอบครับจริงๆทำไปแล้วนะรอยอนนันไมเราเคยทำไปแล้วนะครับลองดูใน playlist ได้ จำได้เลยตอนเกรด2ยืน 7,000 แต่ตีแล้วบวกตามบายมันมีตัวนั้นอยู่นะครับโอ้โหตัวนั้นโคตรเหี้ยเลยแล้วก็จากคลิป delete ครับอยากให้กลับมาในภาคดีครับเห็นมี deck แก้มันอยู่น่าจะไม่โกงขนาดนั้นนะครับที่หนึ่งจัดอยากให้แอดพูดถึงเรื่องริงบันครับสายเปลี่ยน trigger มาแล้วนะครับอันนี้จริงๆน้องคนนี้น่าเป็นคนที่ขอนะถ้าจำรู้ผิดจำได้ว่าเก่งมันเก่งมาก กากลงทันทีนะจำได้ว่ามันเก่งมากจน stride ปุ๊บกากลงทันทีแล้วมาเก่งอีกทีตอนท้ายนะครับใช่นะครับผม นะดีลิเตอร์เหมือนเดิมดีลิทมันชอบเก่งท้ายภาคครับยิ่งช่วงภาค G ได้เริ่มก่อนนี่สยองนะครับพูดถึง MCP01 ลิงก์ออกอย่างทีใช่ใส่เพราะตรงสายไม่ใส่เพราะ stride ตัวเด่นในตัวเดียวนะครับไอตัว คว่ำคืนนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะหมดและประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณครับจริงๆถ้าอ่านไปไม่ครบทุกอันขออภัยและบางอันมันตอบไปแล้วมันก็จะตัดตกไปจากหน้านี้นะครับซึ่งขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับจริงๆเดี๋ยวไว้เจอกันอีกสัปดาห์หน้านะถ้ามันไม่มีอะไรขวางสัปดาห์คลิปนี้จะลงทุกวันอาทิตย์นะครับเป็นการตอบคอมเมนต์นะครับเพื่อแบบรวมๆคอมเมนต์แล้วก็มาตอบสำหรับใครอยากฟังหรือมีแบบคอมเมนต์จากคลิปไหนที่อะไรอย่างเงี้ยก็มารวมๆตอบในคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ